มาครับ แล้วนี่ก็แถมเหมือนกัน สเปคเครื่องห้องนอน CPU Ryzen 9 5900X RAM 32 GB bus 3200 นะครับ เมนบอร์ด B450M Steel Legend แล้วก็ใช้พระเอกของเราในการทดสอบวันนี้ ASRock RX 9060 XT Challenger 16 GB ตามนี้ครับ อุณหภูมิการทำงาน clock กินไฟตามนี้ เฟรมลง frame rate God of War Ragnarok จะเป็นอย่างไรวาล่าก่อนเลยไปเลยครับ เล่นที่เดิม มันกำลัง shader อยู่นะครับ 14% รอแป๊บนึง รอเข้าแบบแป๊บนึง เกมนี้ที่คู่ควรนะครับสำหรับการทดสอบจะเป็นอย่างไร เสียดายว่าผมไม่ได้ test 5060 เทียบไว้นะครับสำหรับเครื่องห้องนอน ตอนนั้นไปเทียบ 4060 ก็เลยไม่เอามาเทียบกันเนาะ ก็จัดเดี่ยวแล้วกัน ลองแล้วกัน ลองเฟรมเผื่อใครสนใจจะซื้อมาเล่น Full HD ปรับสุดดูที่ว่าได้เฟรมเท่าไหร่ สเปคไล่เลี่ยผม สเปคคอมผมไม่เก่าไม่ใหม่นะ ไม่ตกยุคมากเท่าไหร่นะกลางๆ ถือว่ายังแรงอยู่ 5900X นะครับผม ที่ผมเห็น AMD เปิดตัว 5500X 3D ไปนะ มีขายที่ประเทศนอกอย่างเดียว แรงขนาดไหนเชียว น่าสนใจนะ เล่นแรงกว่านี้เปล่าวะ เล่นแรงกว่านี้เปลี่ยนไหม <laughs> แรงกว่า 5900X ป่ะ เล่นเกมอ่ะ มาครับผม ยัง shader อยู่นะ ปล่อยมันไปก่อน โห frame rate ถือว่าใช้ได้นะยัง shader ไม่เสร็จนะ ผมจะวิ่งไปฉากที่เราต้องเล่นกันนะครับ ก่อน เราจะไม่พูดอะไรเยอะ ตอนนี้ยังไม่ปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ปีนครับปีน ยังโหลดอยู่ ยังโหลดอยู่ shader ยังไม่เสร็จ อีอึกอักบ้างนะครับ เราจะเข้าไปฉากที่เราต้องการจะไปลอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับมัน shader อยู่ข้างจอนะครับ ยังไม่ได้เป็น frame rate ที่สุดท้ายนะเพื่อนๆนะครับ ผมจะวิ่งไปในฉากที่เราจะทดสอบนั่นเอง ข้างในข้างใน ในฉากที่มันแบบมีเขียวๆหน่อย จัดก่อนเลยเราอะ ตุ๊บตุ๊บโหลดนิดนึงตุ๊บ เฉาะมะม่วงกินก่อนต้าบ ย่อไอพวกทรอเฉาะมะม่วงจ้ะ ล้วงหีบ ฮ่อย่อโอเคล้วงมา ไปครับล้วงหีบไปแล้วขึ้นไปเลย งานเร็วนะงานเร็วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวเทียบเคียงเราก็แค่จะมาคร่าวๆนะครับเพื่อนๆว่าประมาณนี้ frame rate จ้ะบอยต่อยฉันเหรออุ้ยตบตบเฮ้ยยอเจาะมะม่วงกินอ้าวหมดแล้วเหรอเอาไวแจ๊ไวแจ๊อึ๊บเปิดหีบสมบัติหนูยัง render อยู่วันนี้อยู่เลยนะครับ ยัง 46% อยู่เลย ช้านิดนึงนะเพื่อนๆมันเป็น ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์ external นะครับ SSD ต่อนะครับ มันจะโหลดข้อมูลเข้าเครื่องช้านิดนึงเวลาโหลดเวลาอะไรเงี้ย อาจจะมีผลนิดนึง shader จะช้าด้วยโหลดอยู่เห็นไหมอึกฉากนี้แหละครับที่เราจะได้ทดสอบกันรอแป๊บหนึ่งครับผม โหลด ผมจะยืนเฉยๆเพื่อให้มันไหลลื่นนะครับ รอก่อน ปรับรอก็ได้กราฟิกอ่ะไหนๆมันก็ shader อยู่นะครับ กราฟิกครับ 9060 XT ครับผม Full HD ครับผม VSync ปิดครับผม frame rate ไม่ limit ครับ Frame Gen เปิดครับ ตุ้ม AMD Frame Gen นะครับ มีอะไรบ้างตรงนี้ FSR 3.1 นะครับ โอเค ใช้ AMD ครับ Native Quality สูงสุดครับ โอเค custom แบบ Ultra ทั้งหมดแล้วนะครับทุก preset นะครับเพื่อนๆนะฮะ Motion Blur ก็เอาตามเนี้ย เอาตามที่มันมีอ่ะเพื่อให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ มันจะมีผลกับ frame rate ตรงนี้นะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะ Motion Blur ไม่ได้มีผลกับ frame rate นะครับ มันเป็นแค่ฟิลเตอร์ทำให้มันดูแบบ clean clean เบลอๆนิดนึงนะฮะใครชอบก็เปิด ใครไม่ชอบก็ปิดไปนะครับ ไม่มีผลต่อ frame rate นะครับผม โอ้ภาพสวยขึ้นชัดเจนมากครับ ปรับเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เรากำลังรอ shader ให้มันเสร็จอยู่นะครับ 53% นะครับผม ดูแล้วอนาคตจะต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปเพิ่มแล้วล่ะสำหรับ SSD พวกอะไรมาต่อ M.2 นู่นนี่นั่นไอ้เครื่องนี้มันเต็มร่องหมดเต็มร่องหมดแล้วครับเพื่อนๆ ผมไม่มีช่องเสียบ M.2 แล้วอ่ะ มันใช้ไปแล้ว2ตัวนะครับสงสัยต้องซื้อ SATA ที่เป็น SSD ต่อแทนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยหอบแบบนี้สงสัยจะมีปัญหาเรื่องการ test ถ้าเรามี test อีกเราก็จะช้าตรงที่ shader มันช้า สงสัยต้องซื้อใส่ซะแล้วล่ะ นะครับ เอาสัก2เท1เทน่าจะพออยู่ในการทดสอบเกมหลายๆเกม เพราะว่าถ้าเกิดหอบไปหอบมาแบบนี้เนาะ มันก็จะเสียเวลาในการทดสอบ เนื่องจากต้องมานั่งรอให้มัน shader เสร็จโอ้โหดูที่เนี่ย ยัง 57% อยู่ยังไม่ไปไหนเลยครับผม ตอนนี้ frame rate ถือว่ายอดเยี่ยม 145 140 อะไรเนี่ย โอ้โห นานจัง โหลดนานจังครับ เคทศบอกทำไมนายช้าจังเครื่องนาย ขอโทษทีครับ เพราะว่าผมโหลดจาก external SSD ครับ มันเลยช้า เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ที่เครื่องมันเต็มหมดแล้วมันลงเกมไม่ได้แล้วครับ ก็เลยติดตั้งด้านนอกครับ แล้วมาจับคู่กับ Steam จับคู่กับ Ubisoft จับคู่กับ Xbox ให้มันรู้จักอีกรอบนึงเฉยๆ <laughs> ขี้เกียจลงเกมว่างั้นเถอะนะครับผม แต่ดูจาก frame rate แล้วก็เล่นได้ดีนะครับ แม้ว่า shader ยังไม่เสร็จนะครับ มันก็เล่นได้ลื่นไหลแหละ ผมดูแล้วสบายๆเนาะไอ้ที่โหลดๆเนี่ยคือ shader ปรับอยู่นะครับ ย่อ เฮ้ยย่อเฮ้ยย่อจ้าจ้าโหแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเลยอ่ะนานไปปะเนี่ย นี่เรา test กันแบบเรา test หมดแล้วโดยที่ shader ยังไม่เสร็จนะครับ shader ช้าจังนะครับเดี๋ยวผม pause ไว้แล้วกันเปลืองฟิล์มนะครับรอก่อน อ่ะหลังจากที่ผมนั่งรอ comping shader นะครับเกือบ5นาทีที่นั่งรอเฉยๆนะครับตรงนี้ ตอนนี้ 95% แล้วครับเราจะมา finish กันแล้วนะครับว่า frame rate มันจะได้ดีกว่าเดิมหรือว่ามันจะได้พอๆกับตอนที่มัน shader นะครับ รอครับ 96% แล้วครับเพื่อนๆนะ ผมพยายามหาที่อยู่เฉยๆนะครับให้มันแบบประมวลผลไวๆมองไปจุดเดียวเฉยๆนะครับ 97 แล้วครับเพื่อนๆนะรอครับ รอเพื่อ 100% เพื่อให้ได้ test ไม่กี่วิไม่กี่นาทีอะไรอย่างงี้ จะเป็นอย่างไรครับ 99 แล้วครับ ตุ้ม ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์ ตุ้ม 100% แล้วอ่ะมาดูกัน frame rate เป็นไง ต่างจากเดิมไหมลื่นครับตุบตับครับร้อยโอ้ frame rate ดีกว่าเดิมว่ะ พอ shader เสร็จปุ๊บทุกอย่างลื่นไหลนะครับ Frame rate อาจจะมีสวิงบ้าง150กว่าถึง200เศษในบางจังหวะนะครับผมจะพาวิ่งก่อน โอ้โหมี200กว่าให้เห็นด้วยโอ้โหแรงครับแรงแรงแรง เกมนี้ครับ VRAM 16 จิก การ์ดจอใบนี้ เล่นได้อย่างราบรื่นไหลลื่นยิ่งกว่าสายน้ำนะ โดดข้ามไปข้ามมาครับโชว์ฮะฟันตุ้มตุ้มตุ้มไม่เข้าครับไม่เข้าไปยุ่งครับผม ไปครับโดดตุ้มนะครับปีนครับปุ๊บ มี200กว่าให้เห็นเวลาแหงขึ้นไปบนฟ้านิดหน่อยครับผม ขนาดวิ่งข้างล่างครับ160กว่านะครับ นี่เป็นยังไงครับใครสนใจก็ไปลองหามันเล่นดูแล้วกันนะ God of War นะครับ Valhalla DLC นะครับผม DLC Valhalla เนาะ Ragnarok นั่นแหละนะครับประมาณนี้โอ้โห รอ shader 100% เพื่อรีวิวต่ออีกนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะเราอยากรู้ว่า finish แล้วเฟรมจะประมาณเท่าไหร่ตามนี้เคทอนบอกยอดเยี่ยมมากเลย